สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นบทแรกของการเฝ้าเดี่ยว ในซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อซีรีส์ 49 การเกิดผลมาก ตามแผนการของพระเจ้า พี่น้องครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านะครับ ซึ่งเป็นบทเกริ่นนำของซีรีส์นี้ และก็จะทำให้คุณเข้าใจภาพรวมทั้งหมดว่า ตลอด 40 วันของการเข้าเฝ้าพระเจ้านี้ เราจะโฟกัสไปในเรื่องใด และจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลง มุมมองหรือทัศนคติในการดำเนินชีวิตของคุณต่อไปอย่างไรนะครับ พี่น้องครับการเข้าเฝ้าพระเจ้าหรือที่เรียกว่าเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำทุกวัน ไม่ใช่กิจกรรมทางศาสนานะครับ ไม่ใช่เพื่อจะทำให้คุณ รอดจากการถูกพิพากษาลงบึงไฟนรก คุณจะไม่ทำก็ได้นะครับ คุณจะไม่เฝ้าเดี่ยวก็ได้ พระเจ้าไม่ได้บังคับคุณนะครับ อะไรก็ตามที่คุณฝืนใจทำไปตามระบบตามขั้นตอน หรือทำตามกฎเกณฑ์ของคริสตจักร นั่นก็เป็นวิญญาณศาสนาที่กำลังควบคุมคุณอยู่นะครับ มันจะพยายามทำให้คุณเข้าใจผิดคิดว่าจะต้องทำนั่นทำนี่ทำโน่น เพื่อให้พระเจ้ายอมรับ และทำให้พระเจ้ารักคุณ แล้วคุณจึงจะได้รับความรอดจากนรก ไม่เลยนะครับพี่น้องการเฝ้าเดี่ยวไม่ได้ทำให้คุณรอดจากนรก แต่ความเชื่อในการทนทุกข์ทรมานสาหัสที่กางเขน ของพระเยซูต่างหาก ความเชื่อว่านั่นคือการที่พระเยซูรับโทษบาปทั้งหมดแทนคุณที่กางเขน จนถึงสิ้นพระชนและก็ฟื้นคืนพระชนในวันที่3เพราะเอาชนะความบาปและความตายได้ ความเชื่อแบบนี้ต่างหากที่ทำให้พระเจ้ายอมรับคุณและอภัยโทษบาปทั้งหมดให้แก่คุณ และยอมรับคุณเป็นลูกของพระองค์ นี่จึงไม่ใช่เป็นการพยายามทำตามกฎศาสนาเพื่อ คุณจะได้รับการยอมรับจากพระเจ้านะครับ แต่เป็นการที่มีความเชื่อในการรับโทษบาปแทนคุณของพระเยซูที่กางเขนต่างหาก จึงทำให้พระเจ้ายอมรับคุณและ ทำให้คุณได้รับการอภัยได้รับความรอดจากการ ถูกพิพากษา และก็ได้มีชีวิตนิรันดร์เมื่อหมดเวลาบนโลกก็ได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้าตลอดชั่วนิรันดร์นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับคุณจะเฝ้าเดี่ยวหรือไม่ทำก็ได้นะครับไม่มีใครบังคับคุณได้ เพราะไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ คุณก็รอดแล้วโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ไม่ใช่โดยการประพฤติ แต่ว่าทำไมคริสเตียนเรา ควรจะเฝ้าเดี่ยว สังเกตว่าผมใช้คำว่าควรนะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าต้องนะครับ เราควรเฝ้าเดี่ยวเพราะ เมื่อเราได้มามีสถานะใหม่เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว เราก็ควรมีเวลาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า อย่างเป็นส่วนตัวทุกๆวันนะครับ มันก็คล้ายๆถ้าเมื่อก่อนคุณเป็นเด็กกำพร้า แล้วจู่ๆก็มีอัครมหาเศรษฐีระดับโลก มารับคุณเป็นลูก คุณจะทำอย่างไรล่ะครับ มันก็ไม่ได้มีใครบังคับให้คุณต้อง แบ่งเวลามาให้กับพ่อคนใหม่นี้ของคุณ ทุกๆเช้าวันละ15นาทีหรือ1ชั่วโมง เพราะยังไงเขาก็เป็นพ่อของคุณอยู่แล้ว ยังไงเขาก็เลี้ยงดูคุณอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณจัดเวลามาคุยกับพ่อใหม่ของคุณ ในทุกๆเช้า คุณก็จะเกิดความสนิทสนมกับพ่อใหม่ของคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วความสนิทสนมนี้ก็จะทำให้ชีวิตคุณ ได้รู้จักรู้ใจพ่อใหม่ของคุณมากขึ้น รู้ว่าพ่อของคุณมีแผนการอย่างไรในชีวิตคุณ และถ้าคุณปรับชีวิตให้เข้ากับแผนการ ของพ่อในสวรรค์ของคนนี้ คุณก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกด้านในชีวิต จะเอาหรือไม่เอาล่ะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ศาสนาเลยนะครับ กิจกรรมการเฝ้าเดี่ยวมันเป็นกระบวนการใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ กับพระเจ้า และไม่ใช่ทำวันเดียวนะครับก็จะต้องทำต่อเนื่อง ทุกๆวันเพื่อคุณจะได้สนิทสนมกับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆต่างหาก ขอให้เข้าใจตรงกันตรงนี้นะครับ พี่น้องที่รักตลอดซีรีส์เฝ้าเดี่ยวนี้ผมจะหนุนใจให้คุณเตรียม สมุดปากกาไว้แล้วก็ จดบันทึก บทสนทนาระหว่างคุณกับพระเจ้าเอาไว้ด้วยนะครับ ทำไมต้องจดล่ะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ข้อบังคับว่าคุณจะต้องทำเสมอไปนะครับ คุณจะไม่ทำก็ได้พระเจ้าก็ไม่ได้ลงโทษคุณถ้าคุณไม่ทำแต่ว่าถ้าคุณทำ คุณเองก็ได้รับประโยชน์เองนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าความทรงจำของมนุษย์เรามันสั้นมากๆผ่านไปไม่กี่วัน คุณก็ลืมสิ่งที่ได้คุยกับพ่อในสวรรค์ของคุณไปแล้ว ดังนั้น ในขณะที่คุณเข้าเฝ้าพระเจ้า ถ้าพ่อของคุณพูดอะไรกับคุณ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ ซึ่งก็คือเลมา ก็ให้คุณจดเอาไว้เพื่อจะได้ไม่ลืม แล้วก็จะได้เอามา ทบทวนภายหลังนะครับ เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณติดตามฟังซีรีส์เฝ้าเดี่ยวนี้ไปทุกๆวันนะครับ ชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือจะเกิดผลมากขึ้นเรื่อยๆ เกิดผลหมายถึงคุณจะบรรลุเป้าหมายทุกอย่างตามแผนการของพระเจ้าที่มีในชีวิตคุณ เราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน ทั้งเล่มเลยนะครับ ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ เพื่อจะได้เข้าใจแผนการของพระเจ้า สำหรับตัวละครต่างๆในพระคัมภีร์ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้คุณ ค่อยๆเก็ตค่อยๆเข้าใจแผนการของพระเจ้า ที่มีต่อ ตัวคุณอย่างเฉพาะเจาะจงและเป็นส่วนตัวครับ พี่น้องครับภายใน 40 วันนี้ถ้า ยังไม่จบพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ คือตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ ผมก็จะแบ่งเป็น2ภาคนะครับ คือใน 40 วันแรกก็จะเป็นภาค1คือพระคัมภีร์เดิม และใน 40 วันหลัง ก็จะเป็นภาค2คือพระคัมภีร์ใหม่ กลายเป็นรวมกัน 80 วัน นั่นหมายถึงเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้ ไปได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ คุณก็จะกระจ่างแจ้งถึงน้ำพระทัยพระเจ้าและแผนการของพระเจ้า ทั้ง Master Plan แผนแม่บทและก็ Personal Plan ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเองนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นในแบบที่เพียงพอแล้วสำหรับคริสเตียนทั่วไป ที่ทำมาหากินตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าคุณได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าเป็นพิเศษ ให้เป็นศิษยาภิบาล หรือเป็นครูอาจารย์ ที่จะต้องรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในโบสถ์ คุณก็จำเป็นต้องไปเข้าโรงเรียนพระคริสตธรรม 4 ปีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่ ก็มีครอบครัวมีลูกมีหนี้มีสินมีงานทำ ต้องทำมาหากิน คุณก็ เพียงแค่ติดตามฟังซีรีส์นี้ไป จนจบซีรีส์นะครับมันก็จะทำให้คุณได้ เข้าใจถึงแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตคุณได้เช่นกันโดยไม่ต้อง ไปเสียเวลาเรียนในโรงเรียนพระคริสตธรรมถึง4 ปีนะครับ เอาละครับพี่น้องสำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้เราจะมาเจาะลึก มาขอเรมาจากพระเจ้า สำหรับแผนการของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์คู่แรกของโลกคือ อาดัมเอวานะครับ ก็ปรากฏอยู่ในหนังสือปฐมกาล บทที่ 1 ถึงบทที่ 3 พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนเขียนหนังสือปฐมกาล ถ้ายังไม่รู้ผมจะบอกให้ ผู้เขียนคือคุณโมเสสครับ คุณโมเสสเขาอยู่ใน หนังสืออพยพนั่นแหละครับ เขาเกิดเมื่อประมาณ 3,500 กว่าปีก่อนนะครับ เขาคงจะนั่ง time machine ในมิติฝ่ายวิญญาณ ย้อนเวลากลับไปสมัยยุคแรกๆที่พระเจ้าสร้างโลกใบนี้ใหม่ๆ และคงจะได้ไปเห็นพระเจ้าสร้าง น้ำสร้างทะเลสร้างภูเขา สร้างดวงอาทิตย์สร้างดวงจันทร์แล้วก็สร้างพืชสร้างสัตว์สร้างมนุษย์คู่แรกของโลก และเขาก็คงได้ไปยินพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ วางแผนกันว่าจะสร้างมนุษย์ ให้มีพระฉายเหมือนพระองค์ คือมีอารมณ์ความคิดจิตใจเหมือนพระเจ้านะครับ โมเสสย้อนเวลาไป ก็หลายล้านปีนะครับแล้วก็ได้ไปเห็น ได้ไปยินแผนการของพระเจ้าเข้า ก็เลยเอามาบันทึกลงใน หนังสือม้วน ของชาวอียิปต์ เรียกหนังสือเล่มแรกนี้ว่าปฐมกาลหรือเจเนซิสนั่นเองล่ะครับ ไม่ใช่อาดัมเอวาเป็นคนเขียนนะครับเพราะสมัยอาดัมเอวา วิทยาการของโลกยังไม่ก้าวหน้า แต่ในสมัยอียิปต์วิทยาการของโลกก็ก้าวหน้ามากมาย เป็นยุคที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรเขียนบันทึกลงหนังสือม้วน เราจึงได้อ่านพระคัมภีร์เล่มแรกที่เขียนโดยโมเสสนะครับ และเขาก็เขียนอีกหลายๆเล่มในเวลาต่อมา ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราก็ต้องไปขอบคุณท่านโมเสสนะครับที่ทำให้เราได้รู้ว่ามนุษย์เราเกิดมาได้อย่างไรนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้ผมจะสรุปย่อๆจากหนังสือปฐมกาล บทที่1ถึง3นะครับ ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดก็เปิดพระคัมภีร์อ่านเองได้ยามว่างนะครับ พี่น้องครับเรื่องราวแผนการของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์คู่จิ้นคู่แรกของโลกที่ชื่อ อาดัมเอวา ก็คือ หลังจากที่พระเจ้าสร้างโลกสร้างทะเลภูเขาแม่น้ำสร้างแผ่นดินต้นไม้และสัตว์มากมายเสร็จแล้ว ในวันที่6พระเจ้าก็สร้างมนุษย์หนุ่มหล่อคืออาดัมขึ้นมา โดยมีแผนการสร้างให้มีลักษณะคล้ายกับพระเจ้านะครับ คือมีอารมณ์ความคิดจิตใจและจิตวิญญาณ คล้ายๆกับพระเจ้าต่อมา อาดัมอยู่คนเดียวบนโลกก็เกิดเหงานะครับ ก็คุยได้แต่กับหมูหมากาไก่ พระเจ้าเห็นว่าไม่ควรที่จะให้ ผู้ชายคนนี้ที่หล่อเหลา อยู่คนเดียว ก็เลยมีแผนสร้างคู่จิ้นให้กับเขา ดังนั้น ต่อมาพระเจ้าก็สร้างสาวสวยชื่อเอวาขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามามอบให้กับอาดัม ทั้งคู่ก็ปิ๊งกันเลยนะครับ ในวันที่ได้เห็นหน้ากันวันแรก มันก็เป็นไปตามแผนของพระเจ้านั่นแหละครับ และพระเจ้าก็ให้มนุษย์คู่จิ้น สองคนนี้อยู่อย่างสุขสบายในสวนเอเดนที่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีความอดอยากหิวโหย สามีภรรยาคู่นี้อยากกินอะไรก็ได้กิน แค่มีหน้าที่ดูแลรักษาสวนเท่านั้น และก็เดินเล่นคุยกับพระเจ้าในสวนอย่างมีความสุขไปทุกๆวันครับ ในวันที่ 7 พระเจ้าก็พัก พักนี่ไม่ได้หมายถึงพักผ่อนนอนหลับยาวนะครับ แต่หมายถึงหยุดการสร้างทุกสรรพสิ่งลง คุณจะเห็นว่าปัจจุบันก็ไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอีกเลยนะครับ เพราะว่าพระเจ้าก็หยุดการสร้างไว้แค่นั้น และพระเจ้าก็ชื่นชมผลงานตัวเอง โดยพูดทำนองว่า เยี่ยมเลย ผลงานเราเจ๋งมากๆ ขออภัยนะครับ ถ้าผมใช้ภาษาคนในยุคนี้ แต่ผมต้องการให้คลิปนี้ แม้แต่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ฟังรู้เรื่องนะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะแล้วอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรก ให้เรามาผ่าแผนของพระเจ้าด้วยกันนะครับ เหตุใด แผนการสร้างโลกของพระเจ้านั้น ทำไมวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พระเจ้าสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ทะเลแม่น้ำภูเขาแผ่นดิน พืชและสัตว์ และสร้างสวนเอเดนที่อุดมสมบูรณ์ ก่อนที่จะสร้างมนุษย์คู่แรกของโลกในวันที่ 6 ทำไมพระเจ้าไม่สร้างมนุษย์ ตั้งแต่วันแรกๆก่อนสิ่งอื่น และขณะนี้คุณเข้าใจแผนของพระเจ้าว่าอย่างไรบ้าง ในแผนนี้นะครับ ประเด็นที่ 2 พระเจ้ามีแผนสร้างมนุษย์ให้มีลักษณะพิเศษกว่าสัตว์และพืชอย่างไร ในปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 27 กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ ทั้งชายและหญิง คำว่าพระฉายหมายถึงอะไร และขณะนี้คุณเข้าใจแผนนี้ของพระเจ้าว่าอย่างไรบ้าง สำหรับแผนนี้นะครับ ประเด็นที่ 3 พระเจ้ามีแผนให้มนุษย์ดูแลรักษาสวนเอเดน โดยกำหนดให้มนุษย์มีงานต้องทำคืองานอะไร และขณะนี้คุณเข้าใจแผนของพระเจ้าว่าอย่างไรบ้าง ในแผนนี้นะครับ ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐาน สนทนาคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ได้รับเลมาอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเลม่าที่ได้รับคือ ประเด็นแรกเหตุที่พระเจ้าสร้างทุกสรรพสิ่งก่อน แล้วค่อยสร้างมนุษย์เป็นลำดับสุดท้าย ก็เพราะพระเจ้ารักมนุษย์ไงล่ะครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์อยู่อย่างทุกข์ยากลำบากและหิวโหย นี่คือน้ำพระทัยดีเลิศของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทำให้บรรยากาศ ทำให้มีบรรยากาศและมีสิ่งแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมมีสวนเอเดนให้มนุษย์ได้อยู่อย่างสุขสบายซะก่อน แล้วจึงค่อยสร้างมนุษย์ขึ้นมาทีหลัง ตรงนี้คือความน่ารักที่สุดของพระเจ้านะครับ และมันก็ทำให้ผมใจชื้นมากที่สุดเลย การได้มาเป็นคริสเตียนคือการได้กลับคืนมาเป็นลูกของพระเจ้า เพราะอะไร ก็เพราะคริสเตียนเราจะได้รับการจัดเตรียมสิ่งจำเป็นต่างๆในการดำรงชีวิตจากพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ไงล่ะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึงยอห์นบทที่10ข้อ10ที่พระเยซูกล่าวไว้ว่า เรามาเพื่อให้ชีวิตและให้อย่างครบบริบูรณ์ ความหมายก็คือพระเยซูจะมาทำให้ทุกสิ่งกลับสู่สภาพดีเหมือนที่พระเจ้าสร้างโลกใหม่ๆไงล่ะครับ และพระองค์จะเสด็จมาครั้งที่สองเพื่อสร้างโลกใหม่ขึ้นมา ก็อยู่ในยุคพันปีนะครับ ซึ่งจะเป็นยุคที่คล้ายๆสมัยอาดัมเอวาในสวนเอเดนนั่นแหละครับ สำหรับในขณะนี้ถ้าคุณเป็นคริสเตียนเป็นลูกพระเจ้า แล้วถ้าคุณขัดสนขาดแคลนสิ่งใด คุณก็มีสิทธิ์อธิษฐานขอได้เสมอนะครับ พระเยซูจึงมาสอนย้ำว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบไงล่ะครับ เพราะคุณเป็นลูกของพระองค์และพระองค์รักคุณที่สุดปานแก้วตาดวงใจ พร้อมที่จะจัดเตรียมสิ่งจำเป็นทุกสิ่งให้แก่คุณตามที่คุณขอนะครับ นี่จึงทำให้ผมรักพระเยซูมากๆ เพราะถ้าไม่มีพระเยซูมาตายบนกางเขน เพื่อรับโทษบาปของผม ผมก็ไม่มีสิทธิ์จะมาเป็นลูกพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ และไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการจัดเตรียมสิ่งจำเป็นต่างๆ แบบที่พระองค์จัดเตรียมสวนเอเดนที่อุดมสมบูรณ์ให้กับอาดัมเอวาไงล่ะครับ แต่ว่าทำไมบางครั้งคริสเตียนเรายังขัดสนขาดแคลนทั้งๆที่เป็นลูกพระเจ้า มันก็มีสาเหตุหลายประการ ถ้าคุณอยากรู้ก็ต้องติดตามเฝ้าเดี่ยวในบทต่อๆไป แล้วก็จะค่อยๆรู้สาเหตุว่าเพราะอะไรจึงผิดไปจากแผนของพระเจ้านะครับ และคุณก็จะรู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ประเด็นที่2 แผนของพระเจ้าคือต้องการสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ ตรงนี้ไม่ได้ให้เรามีรูปร่างหน้าตามีร่างกายเหมือนพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นวิญญาณไม่มีร่างกายนะครับ แต่หมายถึงลักษณะภายในจิตใจจิตวิญญาณของเราต่างหากที่เป็นเหมือนพระองค์ คือเป็นคนมีความรัก ชื่นชมยินดี สันติสุข มีความดี มีความสัตย์ซื่อ มีใจถ่อมสุภาพอ่อนโยน มีความเมตตาปราณี และรู้จักบังคับตน นี่คือพระลักษณะของพระเจ้าที่พระองค์สร้างมนุษย์ให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้คุณทบทวนตัวเองว่าขณะนี้คุณมีลักษณะชีวิตแบบนี้เป็นไปตามแผนของพระเจ้าหรือไม่อย่างไร ถ้าไม่เพราะอะไรจึงผิดแผนของพระเจ้าไปล่ะครับ ประเด็นที่ 3 แผนของพระเจ้าต่อมาคือ ให้มนุษย์ดูแลสวนเอเดน ทำไมครับทำไมไม่ปล่อยให้เสพสุขอยู่เฉยๆ อยากกินอะไรก็เด็ดกินได้เลยมีผลไม้มากมายในสวนเอเดน เลม่าที่ผมได้รับคือพระเจ้าอยากให้มนุษย์มีความสุขครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนไม่มีความสุขที่สุดคือคนที่ว่างงานนะครับ ถ้าคุณลองกินกินนอนนอนทั้งวันทุกวันไปสักปี คุณก็จะรู้สึกเซ็งมากเลยนะครับ คุณจะเริ่มเบื่อกับการไม่มีอะไรทำ แล้วคุณก็จะเกิดความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า แล้วเจ้าความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่านี่แหละ มันก็จะกลายทำให้คุณกลายเป็นคนโรคซึมเศร้าอยากตายไงล่ะครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้ต้องทำงานทำอะไรบางอย่าง เมื่อเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักจะทำแล้ว และเห็นว่ามันมีคุณค่ามีประโยชน์ ทั้งต่อตัวเองและต่อคนอื่นแล้ว เขาก็จะมีความสุขนะครับ ดังนั้นเหตุผลที่พระเจ้าให้มนุษย์มีงานทำก็เพราะพระองค์รักเรามากอยากให้เราไม่เป็นคนตกงานว่างงาน แล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าอยากตายนะครับ พระองค์อยากให้เราสนุกกับงานที่เราทำและชอบที่จะทำเพื่อให้เรามีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขไงล่ะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน พิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พิมพ์เลข1ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าแผนการของพระเจ้าที่สร้างคุณขึ้นมาบนโลก เพื่อให้คุณมีความสุขกับชีวิต และกับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง แบบเดียวกับที่มีแผนให้อาดัมเอวาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในสวนเอเดน คุณรู้ตัวแล้วว่าพระเจ้ารักคุณและจะจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นให้แก่คุณ เพราะว่าพระองค์ห่วงใยคุณ แต่ที่คุณกลับไม่มีชีวิตเป็นไปตามแผนของพระเจ้า เพราะสาเหตุบางอย่างอันเกิดจากตัวคุณเอง ซึ่งคุณก็พร้อมจะค้นหาสาเหตุในการเฝ้าเดี่ยววันต่อๆไป ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ก็พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณไม่เชื่อว่าพระเจ้ารักคุณและดีต่อคุณมากๆ และเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งรวมถึงสร้างมนุษย์ด้วย คุณคิดว่านี่เป็นเรื่องในตำนานโบราณ เป็นนิยายปรัมปราที่มนุษย์มโนแต่งขึ้นเอง คุณคิดว่าคุณเกิดมาจากการกลายพันธุ์ของลิง บรรพบุรุษของคุณคือลิงชนิดหนึ่ง คุณเปลี่ยนจากการกินกล้วยมากินข้าว เพราะมีการเปลี่ยนสปีชีส์จากลิงมาเป็นคน คุณเชื่อว่าสมัยก่อนทุกสิ่งบนโลกเกิดมาจากการระเบิดครั้งใหญ่ ที่เรียกว่าบิ๊กแบง และการระเบิดนั้นทำให้เศษฝุ่นที่กระจัดกระจาย ในอวกาศค่อยๆมารวมตัวกันเป็นก้อน แล้วก้อนเหล่านั้นก็โดนฟ้าผ่าหลายๆครั้ง แล้วก็เลยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว จากนั้น มันก็วิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ มีหน้าตาหล่อเหลาสวยงาม ถ้าคนคิดว่าเป็นแบบนี้พิมพ์เลข2ครับ เอาละครับ พรุ่งนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อมาดูว่าพระเจ้ามีแผนแม่บท master plan อะไรสำหรับมนุษย์คู่แรกที่พระองค์สร้างขึ้น และเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มสาวคู่จิ้นคู่แรกของโลกนี้ อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ และถ้าคุณเป็นคริสเตียน และอยากจะประกาศข่าวประเสริฐ คุณก็สามารถที่จะแชร์คลิปในซีรีส์นี้ ไปให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับ จะได้รับฟังไปด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ